สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ขออนุญาตแล้ว อนุมัติ หรือไม่อนุมัติ ไม่สน ทำก่อนไม่รอแล้ว พรุ่งนี้เอาแมคโคร ขุดทำ ฟุตติ้ง ฐานราก ปาริจิต ตัวอาจจะยาวเพิ่มอีกหน่อย ที่แน่ๆ การขนย้าย ตัดเป็นสองส่วน ขนโดยเทรลเลอร์สองเที่ยว จะจบให้ได้ในวันเดียว ต้องมีเครนประจำจุดที่ห้วยน้ำเที่ยงกับกกอก ไว้ยกเข้าออกจากเทรลเลอร์ อย่าพึ่งไปร้องเรียนนะ เอาให้ทำไปครึ่งครึ่งกลางกลางก่อน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า วงกลมอะไร โซเชียลท่านนี้ก็ได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า แมคโครตัวเล็ก ดำ พอลลี่ เอามาไว้วานก่อน พรุ่งนี้แมคโครตัวใหญ่ เอาให้สุด ฮ่าฮ่าฮ่า สร้างแล้วบ่นอ เฮ็ดหยังบ่แล้ว จักอย่างค่ะแอด ปิดให้แชทเลยนี่ ถล่มแน่แน่ แน่ๆเลย ฤดูฝนดินทรุด เอาตอนรื้อไอ้งูมาให้รอดก่อน ไม่อยากคิดสภาพ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำใหม่ง่ายกว่า โดนอีตัวไหน หลอกมาแน่ๆ ตัดเป็นส่วนๆ เอานอนมากับเทรลเลอร์ น่าจะมีส่วนชำรุด ตรงส่วนหัว น่าจะร่วง รุย สภาพเยิน เก็บภาพตอนเยินๆมาเยอะๆนะ ไม่น่าจะไร้ทุกช่อง แต่เดินทาง กกอก ห้วยน้ำเที่ยง ต้องมีภาพหลุดกลางทาง วันรุ่งขึ้น แจ้งเทศบาลได้เลย ยังไม่ขอเซ็นอนุมัติก่อสร้าง จิตหัวขาดกองอยู่ที่พื้นนั่นแหละ จนกว่าจะอนุมัติ ต้องมีภาพหลุดแน่นอนค่ะ กระหายคอนเทนต์กันขนาดนั้น เชื่อว่าสภาพดูไม่ได้ โดน ขอดเกต ไม่เหลือเหมือนปลาไหล ไม่มีสภาพพญางู ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเยอทะยาน อวดดี ไอ้ครวย ถล่มกลางทาง ฮ่าฮ่าฮ่า วันไหนทุบคะ เรื่องแหกกฎ ไว้ใจจำเลยสองตัวนี้ได้ พอโดนคดี ก็หาว่าโดนรังแก ถุย เรามาต่อกันที่ทางด้าน ป้ายานกันนะคะ ป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิปลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หุหุขนาดคนของป่วยเอง ยังไม่มั่นใจในตัวป่วย ทุกคนลังเล จดจดจ้องจ้องรอดูว่าไปจริงสร้างจริงไหม ใครๆก็ไม่กล้าลงทุน เพราะป่วย มัน ไม้หลักปักขี้เลน เดี๋ยวไม่ถูกใจก็ไปอีก โปรเจกต์สร้างฝันไปเรื่อยๆ การจัดที่ให้เพียง 11 ช่อง จะกลายเป็นปัญหาให้ริษยากัน
ให้เช่านะมันพอมีอยู่ผมก็เลยตัดสินใจอยู่บ้านเช่าไปก่อน
แต่ว่าที่ก็ให้เช่าก็มีนะแต่ความหมายคือเวลาเราสร้างไงเรา
มันต้องรื้อไง
ลำบากใจที่จะแบบว่าจะสร้างอะเนาะว่า
ใช่
มันไม่ใช่ที่ของเรานะเนาะ
บ้านเช่าที่ให้เช่าก็มีแต่ใจเราก็อยากจะถาวรไปเลยเหมือนอย่างเงี้ยเออ
อยากได้เป็นของตัวเองไปเลยอะเนาะ
ใช่
พอชั่วคราวแล้วได้รื้ออีกก็เสียดายเนาะทำไป
ใช่
นั่นแหละ
ทำมาเขาไปยาก
เมื่อวาน
ยากอยู่ได้
ผมก็ไปดูอยู่ไปดูที่อยู่ตรงข้ามน่ะ
อืม
เขาก็ยังไม่ได้ถามรายละเอียดเพราะว่าถามดูแล้วคร่าวๆเหมือนจะเป็นสัญญา5 ปี
อืม
ก็ต้องไปต่อกันอีกทีใช่สัญญา5 ปีก็คือตุ้มเดียวเลยมันหนักไงมันหลักแสนไง
แต่ถ้า
บ้านเช่าน่ะ
5 ปีเราก็ต้อง
ฮะ
บ้านเช่าน่ะ
75,000เท่าที่อ่ะ
ที่กี่ไร่อ่ะ
เออ ฮะ
กี่ไร่
ก็เป็นแถวสวนยางนี่แหละยาวลงไปประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เราก็ยังไม่แน่ยังไม่อะไรเนาะแบบว่ามัน
ประเด็
ยังไม่ใช่ที่ของเราแล้วไปเช่าเขาไง
นคือ
มันยังไม่แน่นอน
อ้อ
เรายังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมอะไรเลยจู่ๆกัน <laughs> ไอ้เราไปตุ้มเดียวมันก็โอ้75,000หนักอยู่นะ
โอ้
เออ
ค่อยนะขายมันทั้งปีก็ยังไม่ได้ได้75,000
เออ
อืม
นั่นแหละก็เลยเดี๋ยวไปดูใหม่ดูอีกทีหนึ่งก่อน
ถ้ามีบ้านเช่ามีอะไรก็น่าจะเช่าบ้าน
อยู่ไปก่อนเนาะ
ก่อนแต่ถ้าลุงจะอนุเคราะห์แบ่งให้เราก็พร้อมที่จะไป
ทำไปกระต๊อบอยู่
เราจะเอากระต๊อบไป
อ่ะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เห็นเถิกบอกพรุ่งนี้ ยังมีต่ออีก10ช่องครับ ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า หู ยังขยัก ไว้ทำคอนเทนต์ ให้ได้อีกหลายคลิป พวกมึงใกล้อวสานแล้ว เป็นพวกผีที่ชอบย้ายถิ่นไปเรื่อย ตรงไหนหมดที่กิน ก็หาที่ใหม่ จริงๆก็ดี พออิจฉากันมากๆเดี๋ยวกะมีเรื่องมาแฉ เดี๋ยวมันไปอยู่ฮ่องกงทุกอย่างก็พังหมด เป็นไปตามกรรมของแต่ละคน มึงคิดเอาเองนะพวย ที่เขาไม่กล้าลงทุนเพราะเขาไม่แน่ใจว่าถ้าลงทุนทำไปแล้วจะได้ผลประโยชน์จากพวยหรือเปล่า ขนาดยูทูบเบอร์รอบกายของชัยพล ยังไม่แน่ใจเลยว่า ชัยพล จะปักหลัก อยู่ที่นั่นได้ไหม ทำไปเรื่อย แต่ไม่เคยสำเร็จที่ไหนเลย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ